สวัสดีครับ พบกับการอัปเดตสินค้าจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ วันนี้เราพบกันเลทมากๆเลย มาช้านะครับ แต่ก็ยังมาเหมือนเช่นเคย เพราะว่าเรามีนัดกันเราไม่ผิดคำพูดกันนะครับ ทุกชิ้นย้ำอีกทีว่าเป็นงานเก่างานมือสอง งานโบราณ มีอย่างละชิ้น ถ้าพี่ๆชอบชิ้นไหนแล้วแล้วก็อย่าลืมกด ซี เอฟ กดจองเข้ามาได้เลยนะครับ ย้ำอีกทีว่าทุกชิ้นต้นกับนิกทำความสะอาด แล้วก็ชุบล้างให้แล้วเรียบร้อย พร้อมหยิบขึ้นมาใส่ พร้อมหยิบขึ้นมาดูได้แบบสวยๆเลย พี่ๆพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วตามต้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวต้นจะพาไปชมของสวยๆของงามๆประจำวันนี้กันครับ ชิ้นแรกเรามาเริ่มกันที่สร้อยข้อมือกระพวนนาคตุ้งติ้งงานเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นนาค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบสี่จุดสามสาม กรัม ความยาวของตัวสร้อยข้อมือนาคเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้า เซนติเมตร มีห่วงนะครับ ปรับลดขนาดได้ สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ดีงามแล้วก็น่ารักมากๆเลย อยากให้พี่ๆนะครับได้ยินเสียงเหมือนที่ต้นได้ยินจริงๆ เพราะว่าตัวกระพวนเนี่ยเขาดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับ เสียงไพเราะมากๆ สร้อยข้อมือนาคที่เป็นกระพวนแบบนี้ คนไทยแต่โบราณใส่เอาเคล็ดกันครับ ใส่เรียกเงินเรียกทอง เสียงของกระพวนเนี่ยที่ดังเวลาเราเคลื่อนไหวหมายถึงเงินทองที่หลั่งไหลเข้ามาในเวลานั้นเช่นเดียวกัน งานดีความหมายดีและที่สำคัญน่ารักมากๆมาในสภาพที่ดี ไม่ควรพลาดเลยครับ กดจองเข้ามาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่งานข้อมือนาคอีกสักเส้นหนึ่งนะฮะ กับข้อมือนาคลายเลดตุ้งติ้งกระพวนครับตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นนาค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สี่จุดศูนย์เจ็ด กรัม ความยาวอยู่ที่ สิบหกจุดสาม เซนติเมตร ราคาขายเพียง สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นนี้กดจองมาก่อนเหลียวพลาดนะครับ เป็นงานแบบเท่ๆ เท่ปนน่ารัก คือคำนิยามของชิ้นนี้เลย ตัวชิ้นงานเขาจะเป็นลายเลดนะครับ เป็นแบบโกโก้ ใส่แบบติดข้อมือได้เลย และเพิ่มความน่ารักที่ตัวตุ้งติ้งกระพวนนาคครับ ดังกิ้งกิ้งเช่นเดียวกัน งานดีครับ แล้วก็ลายแบบนี้ ตั้งแต่ต้นขายเครื่องประดับมาหายากไม่ค่อยเจอนะครับ ลายที่ดูเท่ๆแบบนี้ ดังนั้นราคาอย่างถูกเลย รีบกด ซี เอฟ มานะครับ ต่างหูช่อดอกไม้เพชร ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เก้าจุดสองสี่ กรัม ประดับเพชร รวมทั้งชิ้นอยู่ที่ สี่จุดสามหก กะรัต แบ่งเป็นเพชรมาคี ยี่สิบ เม็ด รวม สองจุดสี่ศูนย์ กะรัตนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรกลมอีก ห้าสิบสอง เม็ด รวม หนึ่งจุดเก้าหก กะรัต หน้ากว้าง หนึ่งจุดหก คูณ สองจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายเพียง แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท สุดคุ้มแล้วก็ราคาถูกมากๆเลย อันนี้ต้นย้ำอีกทีนะคะว่าน่าซื้อมากๆ ใส่ขึ้นหูแล้วเต็มหูเห็นชัดแบบนี้ นอกจากดีไซน์ของเขาที่ทำเป็นช่อดอกไม้นะครับ ความโดดเด่นเนี่ยหนีไม่พ้นเลยที่ประกายของเพชร เพชรที่ประดับจะใช้ทั้งเพชรมาคีแล้วก็เพชรเหลี่ยมเกสรทั้งสองชนิดเนี่ยเล่นไฟวิบวับนะฮะ ต้นบอกเลยว่าเล่นไฟวิบวับจริงๆ อย่างที่พี่ๆเห็นเลยโดนแสงเป็นประกายแบบนี้ ข้างในของเพชรสะอาดใช้ได้ งานดีมากๆ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเขาจะทำเป็นแบบ เอ่อ ก้านหนีบนะครับ ซึ่งแน่นหนาแล้วก็แข็งแรง เรามาดูที่ตัวดีไซน์ของเขาจะดีไซน์ออกมาเป็นแนวหวานๆ แกมเรียบหรูนะครับ ใส่ออกงานดูดีมากๆ ถ้าพี่ๆ เอ่อ วันนั้นนะครับ ต้องออกงานสำคัญสำคัญหรือว่าจะต้องเป็นประธานในงานอะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องแต่งตัวแบบจัดเต็ม ต่างหูคู่นี้นะครับ ช่วยเติมเต็มและทำให้พี่โดดเด่นในงานนั้นได้แน่นอนครับ หรือพี่ๆเป็นคนชอบใส่ชิ้นใหญ่ๆอยู่แล้ว ใส่ทำงานต่างหูคู่นี้ก็ทำให้พี่ดูดีแล้วก็ดูภูมิฐานมากๆ งานดีส่งต่อให้พี่ในราคาสุดคุ้มนะครับ มาต่อกันที่งานต่างหูอีกสักครู่นะครับ กับต่างหูมุกอโกย่าเรือนดอกไม้เพชร ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เก้าจุดสองสี่ กรัม ประดับด้วยมุกอโกย่าขนาดประมาณ เจ็ด มิล ประดับด้วยเพชรนะฮะ ทั้งหมด สิบหก เม็ด รวมประมาณ สี่สิบห้า ตัง หน้ากว้างของต่างหู หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เครื่องประดับมุกทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ อันนี้เป็นขนาดที่เราใส่ขึ้นหูแล้ว เห็นไหมครับว่าไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป ใส่ติดหูใช้งานได้ในชีวิตประจำวันเลยนะครับ สำหรับต่างหูมุกคู่นี้ ตัวมุกอโกย่าเนี่ยจะมันวาวนะฮะ สีแบบนี้เลย ขับอยู่บนตัวเรือนลายฉลุลายนะคะ เป็นเรือนดอกไม้ เพชรที่ประดับเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในสะอาดใช้ได้ วิ้งวับสกาวเดือนแบบนี้ เป็นต่างหูคู่ที่ดูดีมากๆ เครื่องประดับมุกนะคะ พี่ๆสามารถที่จะ มีไว้ใช้ใส่ได้ในหลายๆโอกาส ใส่ยังไงก็ดูดี ใส่ยังไงก็ดูเรียบร้อยครับ ยิ่งถ้าพี่ๆใช้ในการทำงานนะฮะ ดูดีมากๆเลยสำหรับต่างหูคู่นี้ ชิ้นงานมาในสภาพที่สมบูรณ์ทั้งตัวก้านแล้วก็ตัวแป้นนะครับ มาในรูปแบบที่พร้อมใช้มากๆเลยครับ มาต่อกันที่งานข้อมือ Amethyst ประดับเพชร ชิ้นนี้ต้นบอกเลยว่าสวยงามมากๆ เป็นงานเก่าต่างประเทศนะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สี่สิบจุดแปดศูนย์ กรัม ประดับเม็ดยอดด้วย Amethyst เจียระไนเหลี่ยมเม็ดใหญ่สวยงามมากๆ ประดับด้วยเพชรอีก เก้าสิบ เม็ด รวมประมาณ หนึ่งจุดแปดศูนย์ กะรัตหน้ากว้างของตัวสร้อยข้อมือเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ความยาว สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เซนติเมตร ราคาขายสุดคุ้มเพียง เก้าหมื่นห้าพัน บาท เทียบกับข้อมือต้นใส่แล้วเต็ม เห็นชัด แล้วก็ดูดีมากๆ มีพี่ๆหลายท่านนะครับที่ชอบแล้วก็หลงรักในอัญมณีที่เป็น Amethyst เพราะว่าอัญมณี Amethyst เนี่ยช่วยทำให้จิตใจเราเนี่ยสงบแล้วก็สดชื่น และที่สำคัญยังเป็นอัญมณีที่มีเสน่ห์มากๆ ใครเห็นก็ต้องจ้อง ใครเห็นก็ต้องมอง สีของเขาดูลึกลับ แต่มีเสน่ห์ในตัวเองครับ ชิ้นงานโดดเด่น ตัวล็อกมาในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะ ตัวล็อกเขาจะเป็นแบบสองชั้นก็คือตัวเสียบกับตัวที่หนีบด้านล่างนะฮะ แล้วก็ ทองเนี่ยเขาจะทำเป็นข้อๆ โดยที่แต่ละข้อเนี่ยเขาจะสลับกัน โดยใช้เพชรเนี่ยในการ ประดับแต่ละข้อที่ใช้สลับนะครับ เพชรขาวเล่นไฟ ข้างในก็สะอาดใช้ได้ ยิ่งตัวเรือนทองแบบนี้ แล้วก็เพชรที่เล่นไฟแบบนี้ ตัดขับกับสีของตัว Amethyst เนี่ยบอกเลยว่าโดดเด่นไม่เหมือนใคร สร้อยข้อมือเส้นนี้เป็นงานเก่านะครับ เป็นงานต่างประเทศที่ดูวินเทจ ดูมีราคา ดูแพง ดูมีรสนิยม ถ้าพี่ๆชอบงานที่ออกแนวฝรั่งนะครับ นิดๆ โดยเฉพาะหลงรักงาน Amethyst เส้นนี้ไม่อยากให้พลาดเลย ส่งต่อให้พี่คุ้มจริงๆครับ กด ซี เอฟ มาได้เลยนะครับ เรามาต่อกันที่งานต่างหู Amethyst ประดับเพชร เรือนฉลุลายงานเก่าครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นปาหะน้ำหนักรวม สิบหกจุดศูนย์ กรัม ประดับเม็ดยอดด้วย Amethyst สีสวยมากๆเลย แล้วก็เม็ดใหญ่มากๆครับ ประดับด้วยเพชรกุหลาบอีก ห้าสิบ เม็ด รวมประมาณ แปดสิบ ตังค์ หน้ากว้างต่างหู หนึ่งจุดแปด คูณ สองจุดสอง เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อเพียง ส หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท เทียบกับเหรียญห้าขนาดใกล้เคียง ใส่ขึ้นหูจัดเต็มแบบนี้เลย พี่ๆเห็นไหมครับ ไม่ได้เล็กเลยนะครับ เป็นต่างหูอเมทิสที่สวยมากๆ แล้วก็ใส่แล้วเต็มหูเห็นชัด ในราคาเพียง สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ถูกมากๆ แล้วก็คุ้มมากๆ นอกจากตัวอเมทิสที่ได้เม็ดใหญ่ สีสวยเป็นสีม่วงเข้มดอกตะแบกเล่นไฟแบบนี้แล้วนะครับ พี่ๆยังได้งานเก่า ตัวเรือนของเขาที่เป็นปาหะฉลุลายพันพฤกษา สวยงามละเอียดละออเพชรกุหลาบที่ประดับเล่นไฟนะครับ ไม่ใช่เพชรกุหลาบแบบบอดๆ งานดีข้างหลังเนี่ยเป็นแบบหนีบอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ชิ้นใหญ่ครับสำหรับต่างหูอเมทิสคู่นี้ พี่ๆสามารถที่จะเอ่อเก็บนะครับไว้ใช้ในโอกาสสำคัญสำคัญนะครับ ถ้าพี่ๆรักงานอเมทิสกด ซี เอฟ มาอีกได้เลยครับ เรามาต่อกันที่แหวนผู้ชายกันบ้างนะครับ กับแหวนมรกตโคลอมเบียเรือนเพชร ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำขาวน้ำหนักรวมทั้งชิ้น สิบสามจุดศูนย์เก้า กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยมรกตโคลอมเบีย น้ำหนักของมรกตเนี่ยถึง สิบสองจุดสามหกเก้า กะรัต มีใบเซอร์ ขนาดของมรกตใบเซอร์ตัวพลอยนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรเนี่ยรวมทั้งวงอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า กะรัต แบ่งเป็นเพชร ยี่สิบหก เม็ด รวม เก้าสิบ ตังค์ แล้วก็เพชรย่อยนะครับ อีก สิบสอง เม็ด รวม สิบเก้า ตังค์ หน้ากว้างแหวน สองจุดสอง คูณ สองจุดสอง เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบแปด ราคาขายส่งต่อสุดคุ้มเพียง เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท รีบกดจองกด ซี เอฟ มารัวๆๆได้เลย ถ้าพี่ๆนะครับ ผู้ชายกำลังมองหาซื้อแหวนเอ่อมรกตนะครับ หรือว่าแหวนพลอยประดับเพชรไว้ใส่ติดนิ้ว เน้นพลอยเม็ดใหญ่ๆ วงนี้น่าซื้อที่สุดครับ ตัวมรกตจะเป็นมรกตโคลัมเบียหลังเบี้ย เม็ดใหญ่จริงๆ สิบสอง กะรัตกว่ามีใบเซอร์ให้นะฮะ แล้วก็ตัวมรกตเนี่ยเขาก็จะมีเนื้อพลอยนะครับ แล้วก็ตำหนิ บนผิวของมรกตเนี่ยตามธรรมชาติ พี่ๆที่สะสมงานมรกตนะครับ จะเข้าใจว่า มรกตเนี่ยเขาจะมีเนื้อพลอยประมาณนี้นะฮะ ส่วนตัวเรือนแน่นหนาแข็งแรงดีไซน์เรียบเท่ดูดี แหวนแบบนี้ใส่แล้วดูเท่ ใส่แล้วดูไม่สูงวัย ใส่แล้วดูน่ามอง กด ซี เอฟ กดจองมาได้เลยสำหรับพี่ๆที่รักแล้วก็สะสมงานมรกตนะครับ มาต่อกันที่งานหวานๆกับแหวนโรโดไลท์ประดับเพชร ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ห้าจุดสามศูนย์ กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยพลอยโรโดไลท์ พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับเพชรอีก สิบแปด เม็ด รวม สี่สิบสอง ตัง หน้ากว้างแหวน หนึ่งจุดศูนย์ คูณ หนึ่งจุดหก เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสอง ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท น่ารักหวานมากเหมือนแหวนเจ้าหญิงเลย วงนี้นะฮะ ใครใส่ก็สวยดีงาม ตัวพลอยโรโดไลท์เนี่ยสีแบบนี้หายากนะฮะ เป็นพลอยที่ต่างประเทศเนี่ยได้รับความนิยมมาก แล้วก็ชิ้นนี้เขาจะได้พลอยโรโดไลท์เม็ดใหญ่เจียระไนแบบกลม สีชมพูแกมม่วง เล่นไฟ สีหวานฉ่ำนะฮะ แล้วก็ตัดกับตัวเรือนแบบเรียบๆ ตัวเรือนไม่ต้องอะไรมากเลย แค่ทำดีไซน์แบบเรียบๆแบบนี้ เป็นดีไซน์ที่ใส่แล้วดูดี น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ สำหรับแหวนวงนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ ได้แหวนพลอยโรโดไลท์ประดับเพชรไว้ใส่ติดนิ้ว ใส่ให้คนชื่นชม ใส่ให้เด็กมันดูก็ได้นะครับ สำหรับแหวนแบบนี้นะฮะ ตัวชิ้นงานมาในสภาพที่สมบูรณ์ ก้านแหวนแน่นหนาแข็งแรง แล้วก็เพชรที่ประดับเล่นไฟดีครับ น่าซื้อจริงๆ กด ซี เอฟ มานะครับ มาต่อเนื่องกันที่แหวนเพชรมาคีกันบ้างครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบสามจุดหกสี่ กรัม ประดับเพชรรวมทั้งวงเนี่ยอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเก้า กะรัต แบ่งเป็นเพชรเหลี่ยม ห้าสิบห้า เม็ด รวม ห้าสิบหก ตัง แล้วก็เพชรเกสรนะครับ อีก ห้าสิบเก้า เม็ด รวม สามจุดสองสาม กะรัต ตกเม็ดละ ห้า ตังกว่า หน้ากว้างแหวน สามจุดสาม คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสามจุดห้า ราคาขาย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท อยากให้พี่ๆดูความจัดเต็ม เห็นไหมครับว่าใส่กับนิ้ว อันนี้นิ้วต้นนะครับ ใส่แล้วก็เต็มนิ้วเลย ถ้าพี่ๆชอบงานแหวนเพชร ชอบงาน เอ่อ จิวเวลรี่ที่แบบเพชรสวยๆ เห็นเป็นเม็ด แล้วก็วงใหญ่ๆ วงนี้ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนครับ ไม่ต้องดูอะไรมากเลย พี่ๆดูที่ประกายเพชร แล้วจะหลงรักจริงๆ ดูน้ำ ดูไฟ ไฟนี่มาเต็มเลย พี่ๆเห็นไหมครับ ระยิบระยับเล่นไฟ สวยจริงๆ แล้วก็ข้างในเพชรเนี่ยสะอาดใช้ได้นะฮะ ทั้งเพชรกลมแล้วก็เพชรเหลี่ยมเนี่ยแข่งกันเล่นไฟสู้กัน ระหว่างเพชรนี่แต่ละเม็ดสู้กัน เปล่งประกายสู้กันนะครับ ทำให้ชิ้นงานโดดเด่น เวลาใส่ขึ้นนิ้วนะครับ บอกเลยว่า เป็นหนึ่ง ยืนหนึ่งแน่นอนสำหรับแหวนเพชรวงนี้ ถ้าพี่ๆรักงานจิวเวลรี่ ชอบเพชรที่เล่นไฟวิบวับวิบวับ วงนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่พี่ๆนะครับ ต้องรีบพิจารณาและก็รีบกด ซี เอฟ เข้ามาได้เลย งานดีก้านแหวนแน่นหนาแข็งแรงมาในสภาพที่สมบูรณ์ แล้วก็ตัวเรือนของเขา งานฝังเนี่ยฉลุลายที่ ตัว ขอบของแหวนนะครับ จะฉลุลายพันพฤกษาสวยงามจับใจกดจองมานะครับ มาต่อกันที่งานแหวนเพชรดอกพิกุลประดับเพชรลูกโลกนะฮะ ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ห้าจุดสองสี่ กรัม ประดับด้วยเพชรลูกโลกแบบไม่รองซับจำนวน ยี่สิบห้า เม็ด วัดหน้าเพชรได้ประมาณ หนึ่งจุดสองเจ็ด กะรัต หน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบเอ็ด ราคาขายเพียง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท คุ้มมากๆ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มสำหรับแหวนเพชรลูกโลกวงนี้นะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยเขาจะเป็น ชิ้นงานที่ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดีไซน์หวานๆ ทำดีไซน์ออกมาเป็นเรือนดอกพิกุล ตัวเพชรที่ประดับเขาจะใช้เพชรเม็ดใหญ่นะฮะ เล่นไฟวิบวับ แล้วก็ฝังให้แบบแน่นๆชิดๆกัน มันก็จะดูแบบเป็นกระจุกแล้วก็ได้ความแวววาวของตัวเพชรดีนะครับ ชิ้นงานมาในสภาพที่สมบูรณ์ ตัวเรือนแบบนี้เราไม่ค่อยเห็นนะครับ ปกติจะเป็น ทรงอื่น แหวนดอกพิกุลฉัตรหรือว่าเป็น รังแตนนะคะ แต่ทรงแบบนี้ไม่ค่อยเห็น งานดีก้านแหวนแน่นหนาแข็งแรงไม่บุบบี้นะครับ ถ้าพี่ๆกำลังมองหาซื้อแหวนเพชรลูกโลกสักวงหนึ่งในราคาไม่แพงไว้ใส่ติดนิ้วสวยๆ กด ซี เอฟ มาเลยครับ มาต่อกันที่งานแหวนทับทิม เรือนทองฉลุลายนะคะ ตัวเรือนเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม แปดจุดสี่เจ็ด กรัม ประดับด้วย ทับทิมแอฟริกา เป็นทับทิมแอฟริกาเนื้อแก้วบนเรือนยอดเม็ดใหญ่สีสวยนะฮะ แล้วก็ หน้ากว้างของแหวนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบเจ็ด ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เห็นไหมครับ ใส่กับนิ้วต้นดูดีนะฮะ ใส่ติดนิ้วได้เลย แหวนแบบนี้ใส่ได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิง ความน่าซื้อของแหวนวงนี้อยู่ที่ตัวเรือนครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นตัวเรือนทองงานเก่าเลย ฉลุลายโดยรอบสวยงาม ไม่ต้องพูดเยอะให้ภาพอธิบายจริงๆ สำหรับแหวนวงนี้พี่ๆดูความสวยงามแล้วก็การฉลุลายโดยรอบ ต้องใช้ฝีมือนะฮะของช่างที่มีความประณีตแล้วก็ใช้ใจในการทำจริงๆ เพราะว่าต้องใช้เวลาในการทำนะครับสำหรับแหวนฉลุลายแบบนี้ ส่วนตัวทับทิมแอฟริกาเรือนยอดเนี่ยเป็นทับทิมเนื้อแก้ว สีของเขาก็จะเป็นสีออกชมพูนะครับ แบบนี้ชมพูแกมแดงแบบนี้นะฮะ สวยงามและเข้ากันกับตัวเรือนใส่แล้วดูวินเทจ แหวนแบบนี้ใส่ติดนิ้วได้เลย ใส่ยังไงก็ดูดี กด ซี เอฟ มานะครับ เรามาที่งานกำไลพลอยหลากสีฉลุลายนะครับ เป็น งานชิ้นสุดท้ายประจำวันนี้ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ยี่สิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง กรัมประดับด้วยพลอยแท้หลากสีนะครับ หน้ากว้างของตัวกำไลเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าจุดสาม เซนติเมตร ราคาขาย หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาท สวย แน่นหนา แข็งแรง ใส่ยังไงก็สวย งานดีจริงๆครับพี่ๆ พลอยนะคะ เป็นพลอยหลากสี อาทิเช่น ทับทิมพม่าเผาเก่า ไพลินซีลอนเผาเก่า บุษราคัมซีลอนเผาเก่า พร้อมใบเซอร์ นอกจากนี้ก็ยังประดับด้วยพลอยแท้หลากสีชนิดอื่นๆ เป็นรูปทรงเลขาคณิต นำมาจัดเรียงสลับสีกัน ไล่เรียงแบบ เอ่อ เป็นศิลปะสวยงามนะครับ งานแบบนี้เขาเรียกงานของจันทร์ งานพลอยจันทร์ งานเขาจะสวยแล้วก็จะโดดเด่นนะครับ แล้วก็มีเอกลักษณ์ด้วย การใช้พลอยหลากสีมาประดับ งานดีอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ตัวล็อกทั้งตัวล็อกระบบ ตัวเสียบกับตัว หนีบล็อกด้านล่างเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกัน ความสวยงามนอกจากด้านหน้าด้านล่างก้านกำไลก็ยังฉลุลายพันพฤกษาละเอียดละออ่อนหวาน กำไลแบบนี้ใครใส่ก็สวยครับ พี่ๆสามารถที่จะ ใช้เป็นกำไลนะครับ ใส่ติดข้อมือได้เลย เวลาพี่ๆใส่ทำบุญ หรือว่าต้องออกงานที่ว่าเป็นชุดไทยก็ดี หรือว่าชุดแจ็คเก็ต ชุดสูทก็ดีใส่ได้หมด งานสวยน่ามีไว้ใช้จริงๆครับ กด ซี เอฟ มาเลยนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่อยู่รับชมแล้วก็รอต้นอัปเดตนะครับ มาช้ามากๆเลยนะครับ แต่ว่าเราก็มาเพราะว่า เราอยากทำตามที่พูดไว้นะคะ เพราะว่าพี่ๆหลายท่านก็อยู่รอ ดังนั้นอาจจะช้าหน่อยแต่ต้นก็นำของสวยๆมาให้กับพี่ๆได้รับชมกันก่อนนอน อ่ ย้ำอีกทีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube นะครับ ให้ต้นกับนิกด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาต้นลงอัปเดต พี่ๆจะได้ไม่พลาด การอัปเดตสินค้าในวันพรุ่งนี้ก็เช่นเดิมครับ พบกันอีกทีโดยประมาณหนึ่งทุ่ม จะทำให้ตรงเวลามากที่สุดนะครับ สำหรับการอัปเดตในวันนี้ ต้นขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งแล้วพบกันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย